สวัสดีค่ะ ชาวราศีกันย์ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงชะตาสถานการณ์โดยภาพรวมค่ะ ประจำเดือนมิถุนายน 2565 ในช่องนี้นะจ๊ะยึดตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะคะ โดยมีไพ่เป็นส่วนขยาย เพื่อนๆสามารถดูได้ทั้งแบบลัคนาและแบบราศีนะคะ แต่จริงๆแล้วถ้าคุณทราบลัคนาอยากให้คุณยึดตามหลักลัคนาเป็นหลักค่ะ ราศีกันนะคะคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กุมภาประทานโทษค่ะ 17 กันยายนนะคะถึง 16 ตุลาคมค่ะ การทำนายพยากรณ์แบบนี้นะคะ เป็นการทำนายพยากรณ์ภาพกว้างองค์รวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงไปในผู้หนึ่งผู้ใดนะคะ อาจจะไม่เป๊ะปังอลังการนะคะ เจาะลึกเหมือนที่ท่านมาดูดวงส่วนตัวค่ะทำใจให้สบายๆในการชมคลิปนะคะ อยากจะติดต่อดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อได้โดยการแอดไลน์ที่ ID 5166963 ขอบพระคุณมากนะคะในทุกๆกำลังใจทุกการเยี่ยมชมนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาดูใหม่ขอกำลังใจสักนิดนึง กดติดตามกด subscribe ให้กันด้วยที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทาง Channel ค่ะ เอาละค่ะ ช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีชาวกันบางท่านบางคนนะคะ รู้สึกอึดอัดอยู่นะ เหมือนเป็นแฮงแมนเลยนะคะ คืออะไรหลาย ๆ อย่างที่หวังไว้นะคะ มันก็ยังเป็นอาจจะยังไม่ได้เป็นไปตามที่หวังนะคะ ดูมันช้าๆเลดๆอืดๆไปนะคะ บางท่านนะรู้สึกว่าทำไมช่วงนี้ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยชีวิตมันดูเหมือนซึมเศร้าเลยนะ เหมือนไม่ค่อยมีพลังนะคะ อืดๆเหนื่อยๆนะคะ บางคนป่วยทั้งกายด้วยนะคะ คิดมากจนบางครั้งเอ๊ะหรือเราจะป่วยใจด้วยนะคะ เหมือนกับที่ผ่านมาอาจจะชีวิตเหมือนมันยังมีเมฆหมอกนะคะ อะไรมาบดบังอยู่นะคะ มาปกคลุมนะคะ เขาเรียกว่า ฟ้ายังไม่ค่อยเปิดอย่างเต็มที่นะคะ หรือโอกาสต่างๆ ยังไม่ได้เปิดเข้ามาให้อย่างเต็มที่สำหรับคุณนะคะ แต่ในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าช่วง สัปดาห์แรกของเดือนอาจจะมีอารมณ์ตรงนี้ตกค้างอยู่หน่อย แต่ตั้งแต่วันที่ 7 มิถุนายนเป็นต้นไปเนี่ยนะคะ ก็ต้องบอกว่าดาวโชคลาภวาสนานะคะ ดาววาสนาของชาวราศีกันเนี่ยเขาเรียกว่า จะโคจรเข้าสู่ภพสุภะค่ะ สุภะเนี่ยก็บอกว่าคุณเองจะรู้สึกถึงบรรยากาศที่คลี่คลายขึ้นนะคะ สว่างขึ้นนะคะ มีความสุขมากขึ้นนะ สุภะก็หมายถึงความสุขนะคะ ความสำเร็จนะคะ ชื่อเสียง การเริ่มต้นที่ดีนะคะ การยอมรับนะคะ พลังของความสุขกำลังขยับเขยื้อนเข้ามาสู่ตัวตนของคุณด้วยค่ะ และพอต้องวันที่ 26 มิถุนายนเป็นต้นไปนี่นะคะ ดาวประจำตัวของชาวกันเนี่ยก็จะได้โคจรตำแหน่งเกษตราธิบดีอีก คราวนี้ก็ต้องบอกว่าพลังต่างๆนะคะ เพราะอยู่ตำแหน่งที่ใหญ่นะคะ เป็นการเรียงร้อยที่สวยงามมาก พลังความสำเร็จชื่อเสียงการยอมรับต่างๆ จะกลับมาสถิตมั่นสำหรับชาวกันอย่างแท้ทรูนะคะ ก็ต้องบอกว่า อะไรที่เราอดทน อะไรที่เราลงมือทำไปก็จะหยิบจับความสำเร็จได้เป็นอย่างดีนะ แต่บอกแล้วอาจจะช่วงสัปดาห์แรกอืดหน่อยช้าหน่อยนะคะ ทีนี้เรากลับมาในเรื่องราวของการงานเลยค่ะ ช่วงต้นเดือนเหมือนที่บอกนะคะสัปดาห์แรกของเดือนคุณเองอาจจะรู้สึกว่าต้องใช้ความอดทนเป็นอย่างมากนะคะเกี่ยวกับในเรื่องราวของการงานบางคนเนี่ยเหนื่อยงานไม่เท่าไหร่นะคะเพราะชาวกันเนี่ย เป็นคนอดทนนะคะแล้วก็เป็นคนชอบงานนะแต่ว่าบางทีอาจจะต้องเหนื่อยกับสู้กับอารมณ์ของผู้คนด้วยนะคะบางทีเจอบททดสอบทั้งเกี่ยวกับเรื่องของผู้คนแล้วก็ในเรื่องของการงานแล้วก็ความยากของงานบางทีงานก็มีปัญหาจุกจิกจู้จี้มีอุปสรรคติดขัดนะคะมีอะไรมาให้คุณทดสอบตัวตนและความอดทนและสติปัญญาของคุณเป็นอย่างยิ่งยวดนะคะแต่หลังตั้งแต่วันที่ 7 มิถุนายนเป็นต้นไปนะคะดาวพุธนะคะซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนกรรมการงานเนี่ยจะโคจรเข้าสู่ภพสุภะบอกแล้วนะคะความสำเร็จความราบรื่นสะดวกโยธินโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะกลับมาใครที่ทำงานเกี่ยวกับวงการการค้าการขายนะคะติดต่อตัวแทนนายหน้าคนกลางต่างๆนะคะการตลาดประชาสัมพันธ์นะคะต้องใช้คำพูดคำจาช่วงนี้ต้องเรียกว่ากลับมาเป๊ะปังอลังการสร้างโอกาสและความสำเร็จให้กับตัวตนของคุณด้วยนะคะก็ต้องบอกว่าจะได้รับการยอมรับบางคนเนี่ยช่วงนี้ปิดได้ออเดอร์ใหญ่ๆนะคะได้ลูกค้าทั้งลูกค้าใหม่และลูกค้าเก่าบางที บางงานบางจ็อบที่คุณนึกว่ามันหายไปจากเราแล้วเราจะไม่ได้ทำแล้วหรือลูกค้าบางคนนึกว่าเราจะไม่คบค้าสมาคมกันแล้วเนี่ยต้องบอกว่าช่วงนี้ก็จะกลับมาด้วยนะคะแล้วก็มีโอกาสช่องทางนะมากมายที่จะกลับเข้ามาสู่ชาวกันทีเดียวค่ะนะส่วนท่านไหนนะคะทำงานประจำนะคะไม่ต้องตกใจช่วงนี้งานของคุณนะคะจะได้รับการยอมรับผู้หลักผู้ใหญ่ให้การเกื้อหนุนนะคะเมตตาอุปถัมภ์นะคะสิ่งที่ลงทุนลงแรงไปจะไม่เสียเปล่าจะสร้างความสำเร็จให้กับตัวตนของคุณด้วยค่ะ และตั้งแต่วันที่ 26 มิถุนายนนะคะดาวเจ้าเรือนกัมมะเนี่ยการงานเนี่ยจะโคจรเข้าไปอยู่ในเรือนตัวเองค่ะได้ตำแหน่งที่สุดอลังการนะคะเกษตราธิบดีมั่นคงนะคะคราวนี้ล่ะค่ะเข้มแข็งเต็มสูบเต็มกำลังนะคะอยากจะทำอะไรขยับขยายอะไรนะคะในช่วงเวลานี้ 26 มิถุนายนเป็นต้นไปถือว่าเวลาเหมาะสมมากนะคะหรือใครคิดอยากจะย้ายงานเปลี่ยนงานหรืออยากจะลองสมัครงานใหม่ว่างานมานานลองดูช่วงนี้ดูนะคะถือว่าดาวส่งดวงเปิดนะคะมีโอกาสสำเร็จนะคะมีดวงเดินทางด้วยนะคะชาวกันทั้งใกล้และไกลนะคะใครที่ต้องทำงานเกี่ยวติดต่อเดินทางอย่าอยู่นิ่งนะคะต้องออกไปพบเจอผู้คนบ้างจะดีที่สุดนะคะ connection เพื่อนฝูงจะนำพามาซึ่งโอกาสและจังหวะช่องทางให้กับคุณด้วยค่ะมีดวงเดินทางไกลนะคะบางท่านเนี่ยทำงานเกี่ยวกับต่างชาติต่างประเทศหรือต้องติดต่อทางไกลค้าขายต่างชาติต่างประเทศโลกโซเชียลออนไลน์ worldwide ต่างๆนะคะก็เขาเรียกว่าส่งถึงความสำเร็จนะคะให้กับชาวกันด้วยค่ะแต่ก็ต้องบอกว่าเป็นเดือนหนึ่งนะคะในเดือนนี้ งานเหนื่อยนะคะงานมากภาระเยอะบางคนงานเข้าทีเดียวละนะทำแทบไม่ทันนะคะมีทั้งงานลาดและงานหลวงเข้ามาทีเดียวจ็อบหลักจ็อบเสริมนะคะส่วนสายฟรีแลนซ์ต่างๆช่วงนี้ต้องบอกว่านะคะจะมีงานเข้ามาด้วยนะคะต้องพยายามไปติดต่อหา connection เก่าๆนะคะหรือว่า อย่าเก็บตัวอยู่แต่กับบ้านนะคะลองพยายาม present ตัวเองนำเสนอตัวเองจะมีโอกาสที่จะได้งานเข้ามาด้วยค่ะในช่วงเวลานี้ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีๆนะคะสำหรับชาวกันนะคะแต่อาจจะบอกเหมือนที่บอกนะคะต้นเดือนอืดๆหน่อยหลัง7มิถุนายนเป็นต้นไปถือว่าดีกับคุณทีเดียวค่ะทีนี้กลับมาในเรื่องราวของการเงินหน่อยจ้ะ ดาวการเงินนะคะต้องบอกว่าชาวกันขาช่วงวันที่1นะคะถึง18มิถุนายนให้ระมัดระวังเรื่องการจับจ่ายใช้สอยเรื่องเงินหน่อยนะคะต้องวางแผนการใช้เงินนิดนึงนะคะเพราะว่าดาวการเงินเนี่ยโคจรอยู่ในเรือนมรณะนะคะได้ตำแหน่งประก็อาจจะมีรายจ่ายมากหน่อยภาระเยอะหน่อยหรือเดือนนี้คุณสังเกตจะมีแต่คนเข้ามาขอยืมเงินคุณค่ะคืออยากให้คุณช่วยเหลือในเรื่องราวของการเงินนะคะอย่าได้ช่วยถ้าช่วงนี้ช่วยใครอาจจะเป็นหนี้ศูนย์ได้นะคะจะไปทวงหนี้ใครยังทวงยากเลยค่ะในช่วงเวลานี้นะแต่ว่าพอหลังวันที่19มิถุนายนเป็นต้นไปเนี่ยนะคะดาวการเงินจะโคจรนะคะได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีถือตำแหน่งที่เข้มแข็งของที่การเงินก็ถือว่าจะเริ่มจัดกระบวนท่าได้ดีมากนะคะอะไรที่มันเรทช้าไปใครรอเงินอะไรอยู่เนี่ยเงินมีสิทธิ์จะเข้ามาด้วยค่ะนะคะแต่เดือนนี้ชาวกันจะรู้สึกว่าเหมือนกับต้องแบบวางแผนการใช้เงินนิดนึงเพราะคุณเองก็เหมือนอยากจะเอาเงินที่มีอยู่เนี่ยไปต่อยอดนะคะไปทำอะไรให้มีความงอกเงยเพิ่มพูนมากขึ้นแต่ถ้าสายลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงๆความเสี่ยงที่เวอร์วังอลังการเนี่ยนะคะช่วงนี้ต้องบอกว่าเบาได้เบาหรือหลีกเลี่ยงไปก่อนนะแต่ถ้าเป็นออมระยะยาวนะคะเก็บกินเงินปันผลระยะยาวๆอย่างเงี้ยถือว่าพอได้นะคะแต่ถ้าแบบพวกเสี่ยงสุ่มเสี่ยงปันเนี่ยนะคะ อย่างนี้ให้เบาได้เบาเลยล่ะค่ะแต่ถ้าภาพรวมของการเงินเก๋ว่าคุณยังสามารถจัดสรรได้เป็นไปในทิศทางที่ดีแต่เดือนนี้นะคะต้องห้ามใจอ่อนห้ามไปช่วยเหลือใครเยอะเกินไปนะคะถ้าปฏิเสธได้ต้องปฏิเสธไม่งั้นอาจจะเป็นเหมือนที่บอกนะคะหนี้สูญได้เลยทีเดียวเอาละค่ะหรือถ้าคุณอยากจะทวงเงินลูกหนี้ที่คงค้างคุณมานานตั้งแต่หลังแต่วันที่19มิถุนายนเป็นต้นไปถึงจังหวะดวงดาวเริ่มดีขึ้นนะคะจัดไปเลยค่ะหรือจะไปทำธุรกิจธุรกรรมกับสถาบันการเงินขอขยายวงเงินอะไรก็แล้วแต่19มิถุนายนเป็นต้นไปนะคะถือว่า ดาวเปิดดวงส่งให้กับคุณด้วยค่ะ ทีนี้กลับมาในเรื่องราวของความรักนะคะเรื่องราวของความรักนะคะในช่องเก๋นี้มีคลิปความรักเจาะลึกนะคะแยกออกไปทุกๆราศีนะคะราศีคุณก็มีเช่นเดียวกันอันนี้จะเป็นภาพรวมเรื่องราวของความรักค่ะมีจุดประกายของทีนี้เรามาดูสิคะมียังไงบ้างนะคะเดือนนี้น่าจะคนโสดมันจะมีคนอยากจะเข้ามาหาคุณด้วยนะคะอาจจะเป็นสภาวะของคนที่จะถูกตาต้องใจถูกโฉลกกับคนที่มีวัย ต่างจากคุณออกไปทางผู้ใหญ่กว่านะคะช่วงนี้นะคะมีโอกาสด้วยนะแล้วก็เพราะว่าต้องเรียกว่าดาวความรักเนี่ยนะคะสำหรับคนโสดก็เปิดส่งนำพาที่ดีคุณเองอาจจะมีโอกาสได้พบเจอนะคะคนที่คุณรู้สึกว่าเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณด้วยก็ได้นะคะในช่วงเวลานี้นะ อาจจะเป็นคนที่มาจากที่แดนไกลนะคะการเดินทางติดต่อประสานงานทำให้เจอกันด้วยก็ได้นะคะหรือแม้กระทั่งครอบครัวเนี่ยอาจจะเป็นตัวชักนำนำพาหรือแนะนำผู้คนให้กับคุณด้วยนะคะมีพ่อสื่อแม่สื่อนะคะเป็นสะพานนำคนคนนี้มาให้กับคุณด้วยค่ะถ้าสำหรับ ถ้าเราไม่ปิดกั้นตัวเองจนเกินไปนะคะลองเปิดรับศึกษาดูก็ได้นะคือต้องบอกว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ไม่ใช่แบบสเปคดั้งเดิมที่คุณวาดเอาไว้ตั้งแต่เด็กๆแต่เป็นคนที่แบบมีหลายๆคนคัดกรองมาแล้วล่ะว่าคนนี้ดีนะคะจะมาแนะนำให้เราก็อาจจะมีผ่านเข้ามานะคะในช่วงเวลานี้แต่สำหรับคนที่มีคู่นะคะก็ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้นะคะอาจจะเคยมีปัญหาอะไรกันเกี่ยวเรื่องราวของคู่เนี่ยมีความไม่เข้าใจกันมันมีไพ่ของการเคลียร์ใจนะคะไพ่ของการปรับความเข้าใจไพ่ของการแก้ไขนะคะแล้วก็เพื่อทำให้ความรักของเราเนี่ยมีความสุขขึ้นนะคะต้องบอกนี้สำหรับท่านไหนที่ศึกษาดูใจกันเนี่ยนะคะก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ความรักความสัมพันธ์สุขงอมเต็มที่นะคะอาจจะเป็นช่วงเวลาของการขยับขยายความสัมพันธ์คุยในเรื่องราวของอนาคตการมั่นหมายแต่งงานการสร้างอนาคตร่วมกันการทำอะไรร่วมกันค่ะ แต่สำหรับท่านไหนที่กำลังลังเลในการเลือกหรือตัดสินใจอะไรบางอย่างอยู่ในเรื่องราวของความรักนะคะต้องบอกว่าเดือนนี้คุณจะได้คำตอบนะคะที่คุณกำลังลังเลอยู่แหละเหมือนกับ กำลังต้องเลือกอะไรสักอย่างเนี่ยในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะคุณรู้สึกว่าจะได้คำตอบตรงนั้นแล้วก็จัดการได้กับสิ่งที่คุณลังเลอยู่ค่ะนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดของคลิปนี้นะคะขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ